Lady Boy ใคร Lady Boy ตัดเลยค่ะ Lady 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 Boy ไป วัน
ไปรูปนั้นนะ
จัดไปคุณพี่ ลูกค้าเมื่อวานตอนเย็นรีวิวของผู้หญิงไปใช่ไหมแล้วมีลูกค้าถามหาของผู้ชายกันนะ เมื่อวานมันมืดก่อนเปิดไม่ทันมาเปิดให้รอบนี้เนาะ เสื้อยีนบางผู้ชายป้ายกระทิงค่ะอุ้ยใครโทรมาเหรอ 5,500 บาท ราคา เดิม
แฟนพี่เอเปล่า ใครอ่ะ
เสื้อยีน ชาย มันจะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะพี่45 กิโลนะคะจะได้ประมาณ110ตัวบวกลบนะคะ ไซส์ก็จะอยู่ประมาณ M L XL 2XL ของผู้ชายนะคะ ใครจะรับกระสอบรีวิวพิมพ์รับรีวิวกันได้นะคะ แล้วส่วนใครจะเอางานแบ่งครึ่ง 2,800 ตัวนี้กระดุมมุกค่ะ ของผู้ชายอ่ะพี่บางตัวคอมันเหลืองนะ ของผู้ชายอ่ะพี่ต้องเอาไปซักนะบางตัวก็ไม่เลอะบางตัวก็เลอะแล้วแต่นะคะของผู้ชายมันจะเป็นแบบนี้ บางตัวนะคะแต่ว่าผู้ชายไม่ใช่ผู้ชาย คือว่า คนที่เขาขายเสื้อยีนเนี่ยก่อนขายเขาจะเอาไปแช่อยู่แล้วนะเอาไปแช่น้ำยาเอาไปซักนะคะ มันก็จะออกนะ บางตัวก็ไม่เลอะบางตัวก็เลอะ รับพี่วิทยาพี่วิทยา พี่วิทยา inbox แล้วแจ้งแอดมินว่า รับกระสอบรีวิวเสื้อยีนบางชายนะคะ ใครอยากได้ก็ 5,500 นะคะ ตัวเนี้ย มาโบโลคลาสสิก
ของพี่เจไม่มี
อะไรไม่มี โค้กซีโร่เหรอ ตัวนี้ Wrangler ค่ะ อ่ะ เลยวางต่อ เชิ้ตน้ำโอนยอดไปแล้วโอเคค่ะน้องน้ำ เดี๋ยวรอแอดมินรับยอดนะ เนี่ยคือบางตัวมันจะคอเหลืองๆอ่ะของผู้ชายนะคะมันจะค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ผู้ชายอ่ะเนาะพี่ใส่เสื้อผ้าก็ไม่ค่อยเหมือนผู้หญิงนะ เหงื่อวะ เหงื่อเต็มเลย <laughs> ร้อนน่ะ โปโล ใครจะสั่งก็ inbox ได้เลยลี สำหรับงานเสื้อยีนนะคะ เนี่ยกระดุมมุก พี่ไปซักเอานะถ้าตัวไหนมันเหลือง กระดุมมุกค่ะ ตัวนี้แก๊ปเนี่ยบางตัวมันก็ไม่เหลืองนะคะก็มีเปอร์เซ็นต์เหลืองบ้างนะคะ 10% ไม่เกิน 15% ประมาณนี้แต่ซักออกพี่คือมันไม่ได้แบบว่า ขาดหรือใช้ไม่ได้นะ เนี่ยกระดุมมุก มันเหมือนไอเนี่ยพี่ เหมือนเสื้อขาวอะ เสื้อสีขาวอะเสื้อแฟชั่นผู้หญิงสีขาวอะ ใครที่ขายงานเสื้อขาวนะเอาไปก่อนเขาซักก่อนเลย บางคนบอกแช่น้ำยาข้ามวันข้ามคืน นะคะมันจะต้องมีวิธีนะ อุ้ยร้อน 4-5 ส่วนแบบไหนคะคุณพี่ 4-5 ส่วนผ้าเหรอคะหรือว่า 4-5 ส่วนยีนคะ อุ้ยร้อน นี่ บางตัวก็แบบเท่ไม่เหมือนใคร ลีกระดุมมุก กระดุมมุกก็หลายตัวอยู่นะ อ๋อ 4-5 ส่วนผ้าเหรอคะ เดี๋ยวรีวิวให้แล้วกันพี่เดี๋ยวรีวิวให้แล้วกันนะ 4-5 ส่วนผ้าก็อีกงานหนึ่งเลยกระดุมมุกอีกแล้วที่ขายดีมากนะคะกระดุมมุกอีกแล้ว
สวยรีวิวทุกวัน
ฮะ
ถ้าเกิด
เสียส่วนผ้านี่คือรีวิวทุกวันนะแต่ลูกค้าก็แบบ แย่งกันหลังไมค์ตลอดเลยอะหน้าไมค์
หน้าไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอาแต่ว่าเอฟหลังไมค์สกอตชายมีป้ายอะไรบ้างป้ายขาว ป้ายขาวค่ะคุณพี่ H&M มีแบรนด์ให้ลุ้นบ้างนะคะ อันนี้ก็แบรนด์ห้างนี่แป๊บนึง
กูเล่นเบอร์เขาเราจะลดก็ใส่ยัง
กี่โมงแล้วนี่ไม่ได้ใส่นาฬิกาอีกแล้ว ยังไม่บ่ายใช่ปะ โอเครีวิวได้
เห็นไหม
เดี๋ยวจะ เบา ทำไมอะ อะไรอะ ไม่สูงเนาะ เอาออกให้พี่หน่อยสูงละ อันนี้แรงเลอร์ไม่เหรอเนี่ย แรงเลอร์ อะไรอะ รถเขาลูกละ300
ซ้ายมือโอนหรือว่าสด
แรงเลอร์ป่ะน่ะ แรงเลอร์อีกแล้วค่ะ ใครอยากได้เสื้อยีนบางชายหรือเสื้อยีนบางหญิงนะคะลูกค้าสั่งกันเข้ามาได้เลย รีวายค่ะ กระดุมมุก ป้ายเขียวเล็ก แขนสั้นก็มีปนบ้างนะคะ สั้นยาวอันนี้กระดุมมุก ของผู้ชายนะคะพี่จะไซส์ค่อนข้างที่จะออกไปทางใหญ่นะคะ จะไม่เหมือนของผู้หญิงของผู้หญิงมันจะเล็กๆเนาะ
โอ้
ฮะ
ลูกละ3
ตัวนี้ก็กระดุมมุกค่ะ กระดุมมุกลูกค้าชอบนะ เวลาลูกค้าได้ของไปแล้วชอบแบบทักกลับมากระดุมมุกเยอะมากค่ะชอบมากค่ะอะไรเงี้ยนี่ก็กระดุมมุกเนี่ย เขาบอกว่าทำราคาได้ ผ้าตัวไหนคอเหลืองใช้น้ำยาซุปเปอร์ วีรีโมท หรอมันเป็นยังไงอะน้องน้ำทิ้งไว้หายใช้ประจำ มันคือน้ำยาอะไรอะพี่ไม่เคยได้ยินเลย <laughs> เนี่ย จริงก็มีลูกค้าชอบมาเล่าให้ฟังแบบนี้แหละ นะพี่ บางคนบอกว่าโอ๊ยพี่แช่เลยข้ามคืน จากเสื้อสีขาว โอ๊ยตัวนี้เลอะนิดนึงเสื้อสีขาวอะกระดุมมุกนะ เสื้อขาวที่มันเหลืองๆอะพี่ขาวโอโม่ได้เลยเขาบอกไม่รู้ว่าเขา น้ำยาเรียกน้ำยาอะไรไม่รู้เนี่ยกระดุมมุกอีกแล้ว ตัวนี้แรงเลอร์ คือถ้าตัวไหนมันเลอะอะพี่ผ้ามือสองอะ ซัก โปโล อ๋อมีขายใน Lazada อะขอบคุณมากค่ะน้องน้ำลองไปหาดูนะ น้องน้ำบอกมา
ถูกไหม
ขอบคุณมากนะคะน้องน้ำ ขวดละ200กว่าบาท เห็นเปล่า เนี่ยลูกค้า จริง ถ้าลูกค้าที่ขายเป็นอาชีพอ่ะ เขาจะรู้ เดี๋ยวก่อนนะใครเปิดเพลงให้กูเนี่ย เบนซ์เหรอ
ใช่มันมีอยู่แล้วไม่เปิด ก็เปิดอันเดิม
ลายเซ็นแล้ว
อ้าวตอนนี้ปัก คืออย่างลูกค้ามือใหม่เงี้ยเลอะเขาจะแบบว่า เขาจะไม่เอาเลยเขาคือเลอะ H&M เลอะเท่ากับขายไม่ได้นะลูกค้าใหม่ บางคนเลอะใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นลูกค้า อาชีพทำเป็นอาชีพเลอะเขาซัก สีตกก็ซักออก ไม่กัดสีลองแล้วเลิศคุณน้อง ต้องแช่พร้อมผงซักฟอกไหมคะคุณน้ำ <laughs> หรือป้ายแต่น้ำยาเนี่ยเห็นไหมถามกันได้เลยพี่ รีวายตัวนี้ จริงก็มีลูกค้าแบบอย่างเงี้ยแหละ ยิ่งเสื้อขาวนะเสื้อขาวแฟชั่นผู้หญิงนะพี่ลูกค้าโอ้โหแบบ ลูกค้าใหม่นี่คือแบบโอ๊ยเสื้อมัน เลอะ ลูกค้าเก่าบอกโอ๊ยเอาไปถึงพี่ก็แช่เลอะแค่ไหนก็ขาว กระดุมมุก เพราะแช่ไฮเตอร์ออกยากมากใช่คือไฮเตอร์เดี๋ยวนี้ ไฮเตอร์คือแบบกลายเป็นแบบว่า อุ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ ให้แคป ตัวนี้รีวาย ไม่คือจะบอกว่าไฮเตอร์เดี๋ยวนี้ กลายเป็นแบบว่า soft ไปเลยนะเพราะว่ามันจะมีพวกน้ำยาที่ออกมาใหม่ๆน้ำยาซักผ้าซักแล้วแบบออกซักแล้วขาว คือเดี๋ยวนี้พี่โลกมันล้ำมันไปเรื่อยนะ ตัวนี้ทอมมี่กลางหลังตัวเบลเลอร์ ขอชื่ออีกทีค่ะคุณน้ำให้ลูกค้าคุยกันก่อน <laughs> อ่ะลูกค้าสอบถาม น้องน้ำพิมพ์มาให้หน่อยนะคะน้ำยาชื่อน้ำยาอะไรนะ มีขายใน Lazada ป้ายน้ำยาทิ้งไว้5 นาทีแล้วขยี้น้ำไม่ต้องแช่ก็ได้ ไม่ต้องแช่ผงซักฟอก <laughs> แนะนำกันได้เลยลูกค้าจริงๆมันแบบ เนาะขายอาชีพเดียวกันเนาะแนะนำกันได้เลยนะคะพี่ เลอะมากๆทิ้งเลยค่ะคอเหลืองออกจากเนี่ยบางคนก็ไม่ซีเรียสบางคนก็ทิ้งเลยนะคะ คือบางคนอ่ะพี่ทำเป็นอาชีพแล้วอ่ะเขาไม่ซีเรียสเลย เขาทิ้งแต่ว่าสำหรับลูกค้ามือใหม่เงี้ยเขาแบบเหมือนแบบเขาซีเรียสเรื่องพวกนี้มากอ่ะคือเหมือนว่าเขาจะต้องขายได้ทุกตัว
ป่ากระสอบขายอะไร
ทั้งกระสอบเขาจะต้องขายได้ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ย
กระเพาะปลาเปล่าป้า
อะไรวะ <laughs> ลูกค้าแคปนะใครอยากได้แบบนี้นะคะแคปนะคะเดี๋ยวเราไปรายการต่อไปเดี๋ยวจะรัวๆให้นะคะพี่ เจอกันคลิปหน้าเด้อ